Glamorous News.
อยู่ในใจเราตลอดเวลาว่า
ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเป็นธนาคารแรกนะครับ
Glamorous Life.
ครับท่านผู้ชมครับ Glamorous News ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเรายังอยู่กับ2นายแบงค์นะครับที่เรียกว่าเป็นกลไกในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เราจะพูดถึงในช่วงสุดท้ายของแขกรับเชิญทุกท่านนะครับจะพูดถึงเรื่องความภาคภูมิใจในการทำงานเชื่อว่าทั้งสองท่านคงจะมีมุมมองในการภาคภูมิใจต่างมุมนะครับอยากจะถามท่านปริญญาก่อนนะกันนะครับภาคภูมิใจที่สุดในการทำงานที่ธนาคารกรุงไทยตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันนี้คืออะไรครับ
จริงๆคนที่ทำงานธนาคารเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีส่วนหนึ่งของความรู้สึกความเป็นการดูแลลูกค้า
ครับ
ที่โดยเฉพาะอย่างผมเองมาดูแลลูกค้าที่มีปัญหา
อืม
ขัดข้องในทางการเงิน
ครับ
เราสามารถที่จะ ดูแลเขาพัฒนาเขาให้สามารถที่ผ่านพ้นวิกฤตของเขาได้นอกเหนือจากการให้สินเชื่อปกติ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะผลักดันให้เขาเติบโตในภาวะวิกฤตที่ผ่านพ้นมาได้
อืม
ในตลอดระยะเวลาเกือบ30 ปีที่ทำงานธนาคารมา
ครับ ครับ
ก็จะมีภาพของลูกค้าเหล่านี้เนี่ยจากการที่เขาเริ่มโตขึ้นมา มีปัญหาแล้วเราสามารถเข้าไปดูแลเขาช่วยเหลือเขา
อืม ช่วยเหลือ ครับผม
ในทุกด้าน
ครับ
จนประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเรา มีของการที่มีโอกาสในการที่เข้าช่วยเหลือ
ครับ
ลูกค้าแล้วก็ ดูแลสังคมด้วยเศรษฐกิจโดยรวมด้วยนะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะอยู่ในใจเราตลอดเวลาว่า
อืม ครับผมฮะ
เราก็มีมุมหนึ่งที่ของการที่จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชน
ครับ
นะครับ
ผลบุญของการช่วยเหลือก็ทำให้ท่านมีตำแหน่งหน้าที่เติบโตกันนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าการันตีในความดีนะครับในเรื่องราวของการที่เป็นคนที่ ช่วยนะครับพยุงแล้วก็สร้างฐานะในทางเศรษฐกิจให้กับคนที่มีปัญหาได้ด้วย
ครับ
นะครับท่านสุชาติครับผมฮะ
ก็เช่นกันนะครับก็คงอาชีพแบงก์นี่ก็คงอย่างที่ท่านรองท่านเรียนไว้นะครับสิ่งที่ประทับใจเลยที่อยู่กรุงไทยเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ต้องอย่างที่เรียนนะครับกรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์ของรัฐเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณแมนจำตอนวิกฤตต้มยำกุ้ง
อืมครับผม
นะครับ สถาบันการเงินมีปัญหา
โอ้โฮแน่นอนครับ
นะครับ ผมพูดได้ว่านะครับอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยสำหรับธนาคารกรุงไทยเนี่ยเป็นธนาคารแรกนะครับที่เริ่มผลักดันนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
และกระตุ้นให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนไปคุณแมนเคยอาจจะได้ยิน
อืม ครับ
โฆษณาเงินกำลังจะหมุนไป
เงินกำลังจะหมุนไป กำลังจะหมุนไป ให้ชุมชนกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ชุมชน เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป
ถ้าเงินทุนหมุนเวียนในชุมชนเศรษฐกิจไทยก็จะพลิกฟื้นอีกครั้ง
ให้ชุมช น
อือฮึ
อันนั้นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของธนาคารกรุงไทยนะครับ
อืมครับผม
ในการช่วยเหลือวิกฤตครั้งนั้นให้สามารถ
อืมผ่านพ้นไปได้
ผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้
ก็คือหมุนไปหาคนที่มีปัญหาต่างๆอืมครับผม
ใช่ครับ เริ่มปล่อยกู้ให้กับคนซึ่งเดิมธนาคารอาจจะหยุดไปนะครับมีปัญหาอยู่อันนั้นคือสิ่งที่คิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมและชาวธนาคารกรุงไทยทุกคนนะครับ
ครับผมอืม ครับ อืมที่จะช่วยเป็นเครื่องขับดันในการที่พัฒนาประเทศในระบบของการเงินนะครับแล้วก็ช่วยเหลือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประชากรไทยนะครับในช่วงเวลาที่มีวิกฤตตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่
โอ้โหอันนี้
ครับ
พักในเรื่องราวของ ส่วนรวมบ้างตอนนี้มาเป็นส่วนตัวบ้างนะครับ <laughs> ส่วนตัวนี้เวลาจะจบรายการนี้เราจะถามทุกครั้งนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีไอดอลหรือว่ามีคนต้นแบบของแต่ละท่านเนี่ยอย่างไรเพราะว่าจะเป็นเรื่องราวของการที่จะมีผู้ชมเนี่ยไป เป็นต้นแบบเหมือนกันหรือว่าอยากจะ นำเสนออยากจะทราบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เริ่มจากท่านปริญญาก่อนครับ
ผมว่าคนไทยทุกคนนะครับ
ครับ
จะหนีไม่พ้นการเป็นต้นแบบ ที่เราเคารพบูชาศรัทธายิ่งเหนือหัวก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อือฮึ ครับ ครับผม
ของเราในหลวงของเรา
อืม ครับผมครับ
พ่อของแผ่นดิน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นต้นแบบสำหรับการดำเนินชีวิต
อือฮึ
ในการดำเนินการ ทำงาน
ครับ
ในการบริหารกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
เป็นเรื่องของพระราชดำริต่างๆการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ครับ ครับ
เราสามารถนำพระราชดำริพระบรมราโชวาท แนวคิดของพระองค์ท่าน
อือฮึ
ต่างๆเนี่ยเข้ามาปรับใช้สำหรับการดำเนินชีวิตของตัวเอง
ครับ
ปรับใช้สำหรับการบริหารกิจการ ปรับใช้สำหรับการดูแล ลูกค้าปรับใช้สำหรับการดูแลพี่น้อง
อือฮึ
ต่างๆที่มีส่วนที่เราเข้ามามีบทบาทในการเกี่ยวข้องผมเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเรายึดถือแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านผมเชื่อว่า
ครับ
เราก็จะประสบความสำเร็จเราก็จะมีความสุข ประเทศชาติก็จะมีความสงบ
ครับ
มีความร่มเย็นมีความรักมีความสามัคคีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมเองยึดถือในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอด
อืม ครับ ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผม
นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับผมอาจจะในส่วนของบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยกรุงไทยก็น้อมรับพระราชกระแสท่านนะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยกรุงไทยทำโครงการเนี่ยนะครับชื่อว่ากรุงไทยยุวพาณิชย์และกรุงไทยต้นกล้าสีขาว
ครับ อืม ครับ ต้นกล้าสีขาวอืม
นะครับ ให้นักเรียนและนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะครับทำโครงการนะครับเรื่องเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับความพอเพียง
ครับ
นะครับกรุงไทยมีโครงการนี้สนับสนุนอยู่
อ๋อครับผม ครับ
นะครับในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือบอกถ้าในเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับผมเห็นปัจจุบันนี้ทุกคนอาจจะรู้จัก
ครับผมอ๋อ ครับ อือฮึ
สตีฟ จ็อบส์นะครับ
อืม
สิ่งที่ผมประทับใจคือเขาทำเรื่องง่ายไอ้เรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับอย่างมือถือ
ครับ ครับผม
iPhone นะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ยากๆเขาตัดออกเขาเอาเหลือส่วนที่ง่ายและมีประโยชน์จริงๆลงไปอันนั้นก็สามารถนำมาใช้ในเชิงธุรกิจกับ
ครับ ง่ายๆไว้อืม
ต้นแบบของเราได้ว่าเราก็ควรจะทำอะไรที่มันง่ายเข้าถึงประชาชนได้ง่ายที่สุดแล้วเกิดประโยชน์ได้สูงสุด
โอ้โห เกิดประโยชน์สูงสุดตอนนี้ง่ายแน่ๆนะครับ คุณสุชาติต้องบอกนะครับว่าจะติดต่ออย่างไรกับธนาคารนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์มีอะไรต่างๆอย่างไรครับ
ได้ครับ ครับก็ในส่วนของธนาคารกรุงไทยนะครับในส่วนธุรกิจทั่วๆไปรวมทั้ง
ครับ
NPA เนี่ยนะครับสามารถติดต่อธนาคารนะครับได้ที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับ ktb.co.th นะครับ
อืมครับผม
ส่วนของ NPA ก็เติม /NPA เข้าไป
อ๋อครับผมอ๋อ slash อย่างเดียว NPA ครับ
นะครับ และอย่างที่เรียน ใช่ครับและในส่วนของ Facebook ที่เรียนไปแล้วนะครับเรามี
ครับ
KTB NPA Clinic นะครับขอให้คำปรึกษาแนะนำและการลงทุนในเรื่องของ
อืม
NPA แก่ทุกท่าน
ครับผม
นะครับก็พวกเรายินดีนะครับที่จะดูแลแล้วก็ให้บริการท่าน
โอ้โหเรียกว่าสุดยอดเลยนะครับในเรื่องราวของการที่พูดคุยในวันนี้อยากจะเรียนถามท่านปริญญานะครับว่าอยากจะพูดอะไรในช่วงท้ายของรายการนะครับกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับ
ก็เรียนท่านผู้ชมนะครับ ที่รักเคารพทุกท่าน ธนาคารกรุงไทยก็เป็นธนาคารของรัฐนะครับธนาคารพาณิชย์ของรัฐแห่งหนึ่ง
ครับ
อยากจะให้ท่านนึกว่าธนาคารกรุงไทยเหมือนบ้านหลังหนึ่งของท่าน แล้วก็คอยดูแลท่านนะครับ สิ่งที่ท่านสนใจ ในการจะมีบ้านมีทรัพย์สิน มีเงินลงทุนต่างๆก็อยากจะให้นึกถึงธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารแสนสะดวก KTB Convenient Bank นะครับเราก็จะมีบริการ
อืม
หลากหลายนะครับที่จะดูแลท่านให้เปรียบเสมือน ท่านเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะครับ
ครับผม วัน
ก็ฝาก
ฝากไว้ด้วยนะครับก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับที่ดูในรายการตอนนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องราวของ NPA หรือว่าธุรกิจพร้อมขายของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับท่านปริญญาพัฒนภักดีและท่านสุชาติเดชอิทธิรัตน์ครับทั้งสองท่านขอบพระคุณมากครับผมฮะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับรายการ Glamorous News ต้องหมดเวลาลงแล้วนะครับเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณที่ TNN 24 อย่าลืมนะครับก่อนที่จะจากกันคุณ รู้เรื่อง NPA มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้ายังไม่รู้เรามีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากคุณกับธนาคารกรุงไทยบอกด้วยนิดนึงนะครับว่า Be Original จงเป็นผู้ริเริ่มและเป็นผู้เริ่มต้นเรามาเริ่มต้นสิ่งดีๆกันตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ